เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้อยู่กับผมในรายการ SkyKingCasTer กันนั่นเองนะครับนะวันนี้แล้วก็มาอยู่ในเกมที่ชื่อว่า GTA V นั่นเองนะครับนะโอ้ นะมาที่ไม่พูดแบบนี้นะครับนะโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่แบบไฮ ที่2นะครับแล้วก็เป็นEP สุดท้ายที่เราจะทำกันแล้วนะครับนะโอเคครับมันจะสนุกหรือไฮแค่ไหนก็ไปดูกันแล้วครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยก่อนที่ทุกคนจะไปดูก็กราบขออภัยคำที่ไม่สุภาพและคำที่ไม่เหมาะสมกันด้วยนะครับนะ โอเคครับงั้นก็ไปกันเลยครับ
เออมึงวนอย่างนั้น
ใช่ไหมเดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวจะขึ้น
ไม่ยังไงนิวก็ได้ขับเว้ย
What the fuck
ก็จริงเพราะว่าตำรวจมันต้องได้ขับเว้ยเพราะโจรขับไม่ได้
อ๋อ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 
เออ
เอาไปเป็นโจรเหรอเนี่ย
ใช่
อ๋อที่แบ่งหน้าที่กันเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
อ๋อนี่จะ
แล้วก็ยิงกลับเลย
นั่นแหละ
วิ่ง
ช่างแม่ง
เขาไม่เปิดให้เหรอ
รอก่อนรอก่อน
กูบุกไปเถอะเชื่อกูสัตว์ยังไงก็ได้เหมือนกันอะ
เออ
เฮ้ย ไม่ไงกูเวลน้อยไงสัตว์เอ้าเปิดดีสัตว์
เวลน้อย 100%อะ
ค่อยๆเดินตามหลังไอ้แฟงแบบ
เอ้ามันไม่เปิดให้กูวะ
ไปนิว
มันมีเกาะให้เก็บอยู่หรอก
เออมีกองให้เก็บอยู่อันนี้อย่าซีเรียสไปรถนิวไปรถไปรถเออ
ไอ้เหี้ยไม่เปิดยำภาษาอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
ไปจุดที่มัน
เดี๋ยวให้ได้
mark อ่ะ
เดี๋ยวกูกะว่าจะไม่ดีกว่ากูเป็นคนไม่ชอบเล่นโปรไอ้สัตว์
ผมพูดไปเมื่อกี้อะเดี๋ยวกูมีสับไม่หลับสำรองอยู่นะไอ้สัตว์
ไม่อะกูเป็นคนไม่ชอบเล่นโปรเหี้ยมันไม่สนุก มันเหมือนไม่ได้ใช้ฝีมือของตัวเองอะ
ว้าวทำไมพูดแล้วหล่อจัง
นิว เดินไปข้างหลัง
ยกเว้นเกมออฟไลน์นะ
เออเดินไปตรงนี้แหละเดินไปตรงนี้เดินมาเดินมาตามมาตามมา
บุ๊กหลังกูบุ๊กใครด้านะ
เอ้าทำไมเดินอย่างนั้นเลยวะไอ้สัตว์ซูเปอร์แมนมาดิ
ไม่รู้ กลัวแถวแล้วมันหายเลยอ่ะเป่าหัวมันเป่าหัวมันเป่าหัวมันเออ
เหี้ยมัน นับ
โอ้ยมันกระสุนตามไม่ทันไอ้เหี้ย
เกาะมันติดตรงไหน
พ่อมึงมันมาแล้วบุ๊ก
แม่
มานี่นิวมานี่มานี่มานี่ขึ้นมาขึ้นมามาไหนขึ้นมามาไหน
ขับมาตำรวจ
โอ้มันมาแล้ว
เออใจเย็นๆไอ้สัตว์
ยิงดิวะ
มันกำลังล็อกเข้า
พี่ตายไม่ได้นี่พี่ตายไม่ได้
กูเลย
พี่แฟงนำทางดีๆที่ เดี๋ยว cover ให้พี่แฟงวิ่งไปเลยเนี่ย
มาเลยมาเลย
กูเกลียดกูเกลียดเป้าของเกม GTA ที่สุดเลยไอ้สัตว์
สับก็ได้นะเฮีย
โคตรเล็ก
กูจะเปลี่ยน crosshair อยู่เนี่ยโอ้ยัดแม่ลงไปเจอตีนเนี่ยนะ
นิว
ไอ้เหี้ยโดนยิง
กูตาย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  กูยิ่งเรื่องน้อยๆอยู่เฮียยิ่งไม่ถึก
ล่อฝั่งกูล่อ
เออตายเลย
อ๋อชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีหนึ่งชีวิตนิวจะตายนะ
มันมันมัน
โอ้โห
มันรวม
ไปแฟงหลัง
แค่มึงรวมทั้งทีมนะเว้ย
เนี่ยมาแล้ว
บุ๊ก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 ไอสัตว์มาแล้วเนี่ย
ถึงแล้ว มานิวทีนี้พาไอ้เฮียนี่ออกไปก็คือพยายามช่วยมัน ยิง
อย่าเพิ่งพี่เจ็ตยังยิงไม่หมดเลย
บ่นน้ำเฮียอะไรไอ้สัตว์
โอ้
หมดยังวะ
แค่ให้ปืนกู
บุ๊กบุ๊กอันลำสุดท้ายแล้วลำสุดท้ายแล้วน่ะมาแล้วน่ะ
Let's go
Let's go boy
บุ๊กกูจอดเลยนะ
มานิวชาบูที่แท้จริงอยู่นี่แหละนิว
นี่
โอ้ยัดแม่เลือดกูยิ่งมีน้อยอยู่
กูจอดนะบุ๊ก
หลบด้วยหลบหลบหลบ
ไอ้เพิ่งตรงรถจอดที่
พยายามหลบให้บ่อยๆหลบให้ ไป เออเดี๋ยว
ใช้สายตาเหี้ยเล่น GTA นึกว่าจะไม่ใช้สายตา
มันจะล็อกมันจะล็อกมึงไปหามึงมึงจะโบ๊ทมึงไม่ล็อกเลย
เฮ้ยพวกนี้มันตายยากในนิวบอกไว้ก่อน
มึงคิดว่ากลัวเหรอ
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูพร้อมจอดแล้วตอนเนี้ย
เหี้ย
ไว
ไอ้เชี่ยรู้สึกว่ากูขับเครื่องบินเก่งมากเลยตอนเนี้ย
ตายยากจังไว้สัตว์ปืนที่นี่กากาอยู่
บุ๊กบุ๊กบุ๊กไอ้เชี่ยมาแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
ดี
คือกูต้องเน้นหัวใช่ไหมปืนเน้นหัวน่าจะต้องใช้ปืนพก
รออยู่
บุ๊กเย็ดเจ็ดยิง
เหี้ย ยิงโค้งเลยกูอยากไม่ถึง
โดนโดนเลย
เออปืนพกนัดเดียวตาย
อุ้ยเย่เย่เย่
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว ปื้บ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 โบ๊ทอย่าไปวิ่งใกล้มันดิ
ได้ยัง
สองตัวข้างหน้านิวสอง
ยัง
เหี้ย
ตัวข้างหน้า
แม่งแหลกไอ้สัตว์ควย
ยิงดิ
กูกำลังยิงรถตำรวจอยู่
พี่แบงค์ถอยพี่แบงค์
ได้แล้ว
กูรอ
เชี่
นี่
ยิงรถตำรวจ
ยจอดแล้วเนี่ยโห
ไง
รอยิงฮออยู่ เออพวกมึงขับรถมาเลยพวก
อยู่ไหนกันเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ยเกาะ มันอยู่ตรงไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้านิวข้างหน้านิว
ไอ้เชี่ยเจ็ด
ไปเก็บนิวไปเก็บนิว
เจ็ดมา
นิวไปเก็บเลย
บอกแล้วมันยังไม่หมด
เอออย่างนี้แหละ
ด้านข้างนิวด้านข้างลองด้วยลองด้านข้างด้วย
เกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน
แกแม่งไม่ล็อกเป้าให้
ปืนพกแม่งค่อยดีสัตว์ปืนพกค่อยเน้นหัว
ไปช่วยนี่ก่อนไปช่วยนี่ก่อนไปช่วยก่อนข้างบนเราเคลียร์ด้วยเคลียร์ด้วย
What the fuck? What do you mean, bro? What do you mean?
I don't know นะ
เออล่วงกับ
มุกหมดยังวะ
มาดิเฮ้ย
ยิงน้ำหนึ่งยิงน้ำหนึ่ง
อ๋ออยู่ข้างบน
มันยังไม่หมดอีกเหรอ
ไม่จริงกว่าพี่แฟรงค์จะมาถึงเว้ย
มันอยู่ไหน
ต้องรอให้พวกพี่แฟรงค์มาถึงก่อนพี่แฟรงค์จะหมด
เคลียร์แล้วเพื่อนเคลียร์แล้ว
อย่า ทำไมมันหมดมันนานหมดจังเลย
อ๋อเห็นแล้วไอสัตว์กูนึกว่าพ็อปขอบฉากเหี้ย
มึงยิงตรงไหนวะ
หัวคน ตาย
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเข้าพวกมึงรีบๆมา
รีบเหี้ยอะไรมันเร่งไม่ได้หรือเปล่าไอสัตว์
ไอ้เชี่ยกู
เอานี่เยอะป่ะดูดิ
มึงอย่ายิงไอ้
มึงลองขับเครื่องบินไปเนี่ยลองดู มึงจะรู้ว่ามันลำบากแค่ไหน
พี่แฟงมาเก็บไอ้เหี้ยกูเพิ่งเล่นหรือเปล่าเนี่ยไอสัตว์ฮัลโหล
เออกูรู้อยู่
กูไม่ได้ซีเรียสที่อะไรหรอกไอ้สัสมันเหนื่อยยิง
มันยากลำบากเลยไอ้สัตว์ถ้าเกิดกูโดนคือกูเจ็บกูจบไปแน่
อุ้ยเหี้ย เดี๋ยวกูจะไปซุ่มเล่นคนเดียวดีกว่าไอ้สัตว์
กูเป็นคนเดียวไป
กูเป็นคนเดียวเฮียอะไรกูจะไปเล่นกับมึงไอ้สัตว์เชื่อกูเลย
มึงต้องใช้ทีมเดิมแบบมึงที่มึงรอดูฝรั่งกับคนอื่นนี้เหี้ย
เออเฮียมันจะด่ามึงยับเลยนะเว้ย
ไม่ ไม่กูไม่ได้เล่นอย่างนั้นนะไอสัตว์กูจะไปเล่นมินิเกมเอา
มีด้วยเหรอวะ
ไม่กูจะเล่นมินิเกมให้เวลมันอัพเฉยๆไม่ได้เอาตังค์เด้
ตรงนี้เราไม่หมด
พี่แฟงมาเก็บก่อนดิ นะเดี๋ยวมันออกมา
เราไม่ไป
มันก็ออกมาแล้วนี่ตายยังตรงนั้นอ่ะ
ยัง
พี่แฟรงค์ยอมขาดทุนเพื่อน้องมึงนะเข้าใจไหมเข้าใจว่านิวพี่แฟรงค์ยอมขาดทุนเพื่อมึง
อุ้ย ข้างบน
เออนายต้องเล่นให้ดีที่สุดเราจะทำได้
โว้ยสัตว์ลำบากขนาดนั้นกูไปเล่นเกมอื่นก็ได้
ไม่เว้ยต้องเล่น GTA เว้ย
กู ดีนิว
ที่ไหนวะเฮีย โอ้โหเพิ่งมาอยู่ตรงนี้โอเค
โอ้จะตายสัตว์
เดี๋ยว
แม่วิ่ง
มาขอใช้คนบ้าง
อ่าฮะ ไอ้เหี้ยปืนกูกระสุนหมด
เหมือนกันนิวเนี่ยตรงนี้มีตรงนี้เก็บตรงนี้ไม่เก็บนิว
ช่างมันใช้ปืนพกก็ได้ ปืนพกแม่งวันช็อตหัวไอ้เหี้ย
แต่ยังไม่ตายนะถ้าเกิดมันขึ้นสีแดง
เออตายแล้วเนี่ยยิงซ้ำ
ไปตรงไหนเนี่ย
เออไปตรงไหนไม่เคยเล่นน้ำไม่เคยเล่นน้ำเคยเล่นน้ำ
เสร็จยังเนี่ย เข้าซอกเข้าซอกเข้าซอกแล้วขึ้นรถจบ
ค่อยๆเอา
ซอกไหนสัตว์ซอกไม่มีเป็นล้านเลยเหี้ย
ค่อย
อุ้ย
ซอกในสุดอ่ะเพื่อนฮัลโหล
ในสุดพี่แฟง
ข้างหน้า
อ๋อ
นำดิ
ในสุดตรงหน้ามึงอ่ะ
นี่ไงมี mark อยู่ มี mark อยู่มี mark อยู่
ตรงหน้ามึงเลยอ่ะ
ตามมานิวตามมา จากหน้านิวซ้ายเก็บที
โอ้ยตกตกตกไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแฮมาไฮด้ามันมารัวๆเลยวะเนี่ยฮัลโหล
พี่ลองปืนลั่นใส่ไอ้นั่นนะ
รอเครื่องบินต้องรอไอ้นิวมา กูกับเครื่องบินเลย
นิวขึ้นหลังนิวขึ้นหลัง
สัตว์
อย่ากูเหนื่อยลำบากจริงเลยกับการหมุน
เชี่ยกูหมุนรัวๆเนี่ย
กูยิงได้ไหมเนี่ย อ๋อต้องยิงข้างหลังอย่างหัว
ได้แต่ว่า ก็
กูยึดแม่
ได้ละได้ละในสุดในสุดไอ้สัส
เกือบตายพี่แฟงรีบกลับออกพี่แฟง
เรียกมาเร็วไอ้สัตว์พวกมึงอะเรียกมาเร็ว
ไอ้โบ๊ทจะจอดแล้วเนี่ย
ต้องไปตรงไหนวะ
มาเครื่องบินผมอะ
มาสนามบินสนามบิน กูไป cover ก่อน
ตรงไหนวะ
แฟงรีบขับพี่แฟงหลังเข้า
เร็วหน่อย อย่าเพิ่งอย่าชนนะไอ้สัตว์อย่าชนนะไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ขับอะบอกพี่แฟงเอา
พี่แฟงอย่าชนนะอย่าชนนะ
ลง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 
ไอ้ชิดดิฟยังไงดิฟโคตรไกลเลยสัตว์
รถมันหนักรถมันหนัก
เร็ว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 
มันหนักลงมันหนัก
ขึ้นทางนี้ พี่แฟง อ้าว
โอ้โห
พี่แฟงเร็วเร็ว
โอ้โหขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ
อ๋อเหี้ยไอ้ ABC
เหี้ยคนขับฮอแม่งจะตายห่าแล้วไอ้สัตว์
ไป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  let's go let's go let's go
อุ้ยเหี้ยแม่ มันยิงบนเครื่องบินได้ปะวะ
ไม่ได้สัตว์
ได้
เฮ้ยเหี้ยเฮลิคอปเตอร์มันยิง
โอ้ยตาย
ใครว่าไม่ได้ใครว่าไม่ได้ใครว่าไม่ได้
กู
ทำไมกูยิงไม่ได้วะมันยิงไม่ได้ใช่ไหม
เนี่ยยิงได้
มึงอยู่ข้างในสุดไงมันยิงไม่ได้อะ
อ๋อ
ตำรวจแม่งยกลูกระเบิดบอสตำรวจแม่งยกลูกระเบิด เอาตำรวจอยู่ที่ไหน กูจะยิงแม่ง
ตำรวจมันต้องรอตำรวจจับจนกว่าจะเลิกจับอ่ะ
มึงก็บินลงไปก่อนดิบินหนีก่อนอะ
เนี่ยก็ลองกำลังรอให้มัน หายดาวอ่ะ
ตัวได้เปล่าตัวจับตัวได้เปล่าอ๋อตัวได้อยู่
มึงขับไอ้นี่ไงได้แล้ว
เอาหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
แล้วกูล่ะไอ้เหี้ยกูยังอยู่บนฟ้าอยู่
เหี้ยอะไรเนี่ย
กูโดดน้ำเลยสัตว์กูไม่อยากโดดลงพื้นเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยโดดลงน้ำ
ไม่งเดี๋ยวมันตุ้มสัตว์
โดดลงน้ำมันก็อาจตายได้นะโบอสมึง
กดกลางร่มชูชีพนี่กดตัวไหนวะ
เออเออดูลงน้ำตายเลย
ไม่กลางร่มใส่น้ำอ่ะเก็ตป่ะ
โดดลงน้ำตายได้ไหมโบอส
ไอสัตว์เอ้ย
ถ้าไปตรงไหน
กดกลางร่มชูชีพตัวไหน
ต้องค่อยๆลงดีๆด้วยโบอส ระวังโดนเฮลิคอปเตอร์เกี่ยวตายนะเว้ย
เอ้า โอ้ยเหี้ยกดคลิกไอสัตว์นึกว่ากูไม่มีร่มชูชีพ
ไอ้เชี่ยเกมเพี้ยมีให้ลงชูชีพมึงอ่ะแล้วก็ตายสัตว์
ค่อยๆลง
ร่มชูชีพมันสีดำไงมันกลมกลืนกับเกาะกูไงมันเข้าใจไหม เฮ้ยบุ๊กเดี๋ยวมันโดนใบพัดบุ๊กไอสัตว์
โอ้ไหนสุด
แฟงลงพี่แฟงพี่แฟงพี่แฟงแฟง
เอ้
อื้อ
ยเกือบตายไหมล่ะมึง
กู
เออชิวๆแบบ
save นะ
PPAV ไอ TSN นะครับขึ้นหอขึ้นหอขึ้นหอ
เย็ด
อย่ายิง
เอ้า
แม่
ไอ้สัตว์
สะเก็ดระเบิดโดนกูตายนะยิ่งบางอยู่
กูยังเสียวๆอยู่เนี่ย
เฮ้ยพี่อยากยิงอันนี้ว่ะ
ประสาทอะพี่ถ้าเกิดพี่ยิงอ่ะพี่ต้องแบบอดทนสูงมากเลยนะเว้ย
จะผ่านแล้วเนี่ยกด E คืออะไร
ไอ้บุ๊ กยาโขดหินไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเลยพอกับ
กว่าจะจบไอ้สัตว์เอ้ยควยยากจริง
เออ
เล่ากันเถอะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยต้อง
เชี่ยอะไรเนี่ย
อ๋อเหี้ย
เดี๋ยว
เอาอย่าเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยแม่เมื่อกี้มันยังแหว่งอยู่เลย
รู้สึกอยากดูโดราเอมอนจัง
มาแนวไหนนี่
เย้ผ่านแล้ว
ในที่สุดไอ้เชี่ยทำไมกูได้บอลเนี่ยโหลกูขับเครื่องบินอย่างโหดเลยเว้ย
ในที่สุด
กูขับเครื่องบินกูสาหลบไฮด้าได้เลย
ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้กับผมกันด้วยครับนะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย